ผงถั่วทองกึ่งสำเร็จรูป เปิดร้านสร้างอาชีพได้ด้วยผงไส้กึ่งสำเร็จรูป ใครทำก็อร่อย ทำขนมได้เร็วขึ้น คืนทุนไว ครบจบในถุงเดียว ทำกินเองก็ง่าย ทำขายก็ได้กำไรดี ทำได้ทุกที่ ทุกเวลา รสชาติแบบไทยดั้งเดิม เปิดร้านสร้างธุรกิจได้แบบง่ายๆ เราคิดมาเพื่อคุณ ผงไส้ถั่วทอง ตอบโจทย์คนทำขนม ผงไส้กึ่งสำเร็จรูปที่ช่วยให้ร้านคุณสร้างสรรค์เมนูได้มากยิ่งขึ้นในพริบตา ผลิตภัณฑ์มี อย. ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องปรุงเพิ่ม เพิ่มกำไร ผงหนึ่งซองทำเป็นไส้ได้สองแบบ ใช้เวลาไม่นาน ลงทุนน้อย คืนทุนเร็ว สุดคุ้ม ครบจบในถุงเดียว เป็นได้ทั้งลาวา ไส้กวน ถั่วอัด ตำรับทองเหมาะกับใครบ้าง 1. ผู้ที่ต้องการเริ่มต้นธุรกิจทั้งเล็กกลางใหญ่ 2. ผู้ที่ต้องการลดต้นทุนการผลิต 3. ผู้ที่ต้องการเพิ่มกำไรสร้างโอกาสในการขาย 4. ผู้ที่ต้องการทำขนมในปริมาณครั้งละมากๆ สนใจสอบถามหรือสั่งซื้อ ผงถั่วทองตราตำรับทอง 085 509 6624